พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุราลัยพระบรมราชชนนีเจ้าจอมมารดาเรียม ประสูติณพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ในวันจันทร์เดือน 4แรม 10 ค่ำปีมะแม ตรงกับวันที่31มีนาคมพุทธศักราช 2330 มีพระนามเดิมว่า พระองค์ชายทัพในปีพุทธศักราช 2356 ขณะที่ทรงมีพระชนมายุได้ 26 พรรษา ในรัชกาลสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ด้วยมีพระปรีชาสามารถในหลายแขนง ทำให้เป็นที่วางพระราชหฤทัยจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ จึงทรงได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำกับหน้าที่ในราชการสำคัญเช่นกรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติและกรมพระตำรวจว่าความฎีกา และด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านการค้าทรงจัดเรือสำเภาไปค้าขายกับเมืองจีนตั้งแต่ครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ และด้วยพระกตัญญูตาทรงนำเงินที่ได้จากการค้าขายมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อใช้ในราชการแผ่นดิน จนสมเด็จพระบรมชนกนาถตรัสเรียกพระองค์ว่าเจ้าสัว อันหมายถึงพ่อค้าผู้มั่งคั่งร่ำรวย ในเวลาเดียวกันทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงทานหน้าวังท่าพระ สถานที่ที่ทรงประทับณเวลานั้น ทรงศึกษาทั้งส่วนราชการแผ่นดินและทรงเรียนรู้เรื่องการดูแลราษฎรด้วยพระองค์เอง ในปีพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต โดยมิได้ทรงมอบหมายผู้ใดขึ้นครองราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณพระราชพิธี ทรงมีพระบรมราชโองการ ขอให้เหล่าเสนาบดีทั้งหลายได้ช่วยพระองค์ในการบำรุงดูแลรักษาแผ่นดินสืบไป